สวัสดีครับ ทุกท่านที่กำลังรับชมคลิปนี้อยู่นะฮะทางร้านของเราขายเฉพาะกางเกงยีนลีวายรุ่น 501 มือ 2 ขายรุ่นเดียวเท่านั้นไม่ได้ขายรุ่นอื่นเลยนะฮะลูกค้าท่านไหนนะครับที่ชอบกางเกงยีนมือ 2 โดยเฉพาะรุ่น 501 นะฮะสามารถเข้ามาดูในช่องของผมได้เลยนะไม่ว่าจะเป็นทาง YouTube หรือว่าทางแฟนเพจนะฮะก็สามารถมาไล่มาเลื่อนดูได้เลยนะฮะที่หน้าช่องนะครับ ท่านไซส์อะไรต้องการดูไซส์ไหนนะครับ ผมจะลงไว้ทุกตัวนะที่หน้าช่องผมนะครับ แล้วก็ถ้าดูแล้วสนใจตัวไหนนะครับ ก็สามารถติดต่อสอบถามทางแอดมินได้เลยนะครับ ว่ากางเกงตัวนั้นยังอยู่ไหมหรือขายไปแล้วนะครับ ถ้ายังอยู่ก็จะได้ซื้อขายกันครับผม เชิญมาเลือกซื้อเลือกชมดูได้นะฮะไม่ว่าจะเป็นทาง YouTube หรือว่าทาง Facebook Fanpage นะครับ เข้ามาเลือกดูได้เลยกางเกงของเราจะลงรายละเอียดไว้หนึ่งคลิปต่อหนึ่งตัวนะครับ ผมมาดูกางเกงยีนลีวายรุ่น 501 มือ 2 ตัวนี้ เป็นสีบลูยีนเข้มๆนะฮะลูกค้าขนาดตามป้าย W 33 L 36 ตัวนี้ oversize นะครับ ลูกค้าตัวนี้จะ oversize oversize ก็คือขนาดตามป้ายที่แจ้งมา W 33 L 36 ถูกไหมครับ W 33เนี่ยขนาดวัดจริง กลายเป็น L 35 นะฮะตัวนี้นะครับ เอววัดจริงนะครับ ลูกค้าที่จะสั่งซื้อกางเกงนะครับ ต้องวัดเอวจริงตัวเองเท่านั้นนะครับ ว่าเอวเท่าไหร่นะครับ เอวเท่าไหร่ก็สั่งขนาดวัดจริงของกางเกงเท่านั้นนะครับ เราก็จะใส่ได้พอดีนะครับ ขนาดวัดจริงเอว 35 ยาวทั้งตัว 46.5 ปลายขา 8.5 Made in ปากีสถานราคา 1,650 บาท ลูกค้าท่านไหนสนใจกางเกงตัวนี้ขอดูรหัส 111 กับทางแอดมินได้ที่เบอร์โทร 0961519525 ได้เลยนะครับ ขอบคุณที่ไว้วางใจนะครับ เป็นสีบลูยีนเข้มๆครับผมตัวนี้นะฮะเป็นอีกหนึ่งตัวที่สภาพสวยสมบูรณ์นะฮะราคาแค่ 1,650 บาท W 33 L 36 เป็นขนาดตามป้ายประเก็นนะครับ ป้าย Red Tab สกรีนรีวายนะฮะขนาดวัดจริงเอว 35 ยาวทั้งตัว 46.5 ปลายขา 8.5 นะครับ ติดต่อขอดูรายละเอียดเพิ่มเติมให้มั่นใจเสียก่อนก่อนที่จะสั่งซื้อของทางออนไลน์นะครับ ลูกค้า แล้วก็ถ้าดูเสร็จแล้วนะครับ อยากจะดูรูปถ่ายที่อยู่กลางแสงธรรมชาติก็สามารถแจ้งทางแอดมินเราได้เลยนะครับ ทางแอดมินเราคอยบริการลูกค้าอยู่นะครับ ได้ที่เบอร์โทร 0961519525 นะครับย้ำอีกทีนะครับ เบอร์โทรแอดมิน 0961519525 ครับผม มาดูงานปลายขากันนะครับ งานปลายขาเป็นงานปลายขาฟอกเดิมเป็นงานปลายขาเดิมๆนะครับ ลูกค้าเนี่ยนะครับ เป็นการเย็บแบบด้ายเดี่ยวครับผม การเย็บปลายขานี่ก็แล้วแต่มาตรฐานของแต่ละโรงงานก็อาจจะไม่เหมือนกันนะครับ บางที่บางโรงงานก็จะเป็นการเย็บแบบด้ายคู่ หรือเรียกอย่างว่าเย็บแบบลูกโซ่นะฮะถ้าการเย็บแบบด้ายเดี่ยวแบบนี้ก็จะเรียกอย่างว่าเป็นการเย็บแบบซิงเกิลนั่นเองนะฮะตัวนี้เย็บแบบด้ายเดี่ยวนะแต่สภาพสีสวยสมบูรณ์เข้มฮะสภาพเข้มสมบูรณ์ครับตัวนี้นะลูกค้าให้ดูอีกทีนะสีด้านหลังครับ สีด้านหลังนะครับ แล้วก็มาดูสีด้านหน้าอีกทีนะครับ ลูกค้าสามารถขอดูรายละเอียดภาพนิ่งเพิ่มเติมกับทางแอดมินได้เลยนะครับกางเกงทุกตัวที่ร้านเราจะมี ถ่ายกับแสงธรรมชาติให้ลูกค้าดูเพื่อให้สีกางเกงยีนสมจริงนะครับ ให้ใกล้เคียงที่สุดนะครับ แต่สีที่ทำคลิปนี้ก็ใกล้เคียงที่สุดนะครับ แต่เราก็ต้อง คล้ายๆกับว่าเราก็ต้องจินตนาการด้วยนะครับ ว่า กางเกงเนี่ยเวลาเราอัดคลิปวิดีโอเนี่ย มันก็จะใกล้เคียงประมาณไหนนะครับ เราน่าจะนึกภาพจริงออกนะครับ ว่าสีจะประมาณนั้นนะครับ เนี่ยนะครับกางเกงยีนตัวนี้นะครับ ขนาดตามป้าย 33 ขนาดเอววัดจริง 35 ครับผม ติดต่อขอดูรูปภาพเพิ่มเติมกับทางแอดมิน 0961519525 ขอบคุณครับ